สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ผมกำลังนะครับทำการ DIY นะครับไม้พาเลทนะเอามาทำเป็นเก้าอี้อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าจะเป็นรูปแบบที่ใช้ในการแบบนั่งเล่นนอนบนเก้าอี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มีวิธีการอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำเป็นเทคนิคนะครับ ก็คือว่าจะเห็นว่าการประกอบโครงตัวนี้เห็นไหมครับ จะเห็นว่าไม้ทั้ง2ชิ้นเนี่ยมันจะเป็นความหนาเดียวนะครับ ปกติถ้าเราประกอบกันเลยนะครับ สมมุติว่าประกอบกันแบบนี้ไปเลยเห็นไหมครับ ไม้มันจะเป็น2ความหนานะครับ เป็น2ความหนานี้ แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ มันจะเหลือความหนาเดียวเท่ากันนะครับ ซึ่งไม้2ท่อนนี้เป็นความหนาที่เท่ากันนะ ซึ่งมันมีข้อที่ต้องทำก็คือนะครับ เราต้องทำการบากร่องนะครับ ของไม้ทั้ง2ท่อนนะ ให้ได้ออกมาแบบนี้2อันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แหละครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการบากร่องนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบนะ เป็นมือใหม่ที่กำลังจะหัด ทำงาน DIY เองนะครับนี่ครับ แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ไม้เนี่ยนะครับ เหลือความหนาเดียวแล้วก็มันจะดูสวยกว่าที่เราจะประกบกันเลยนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้มันล็อกกันแบบแข็งแรงมากนะครับ เราทำการยิงสกรูแล้วก็ ใส่กาวเนี่ยก็ติดแน่นแล้วนะครับ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเราจะบากร่องตัวนี้เนี่ยได้อย่างไรนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ผมมาดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ให้เราเนี่ยหาระยะทาบก่อนนะครับ ทาบของไม้ทั้งสองท่อนเนาะนะครับ ปกติถ้ามันมาวางซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเราประกอบเลยเนี่ยมันก็จะเป็น2ความหนาของไม้นะ ดังนั้นเราต้องหาระยะทาบที่เราจะให้มันประกอบกันก่อนนะ จากนั้นนะครับ พอได้ระยะทาบเราทำการขีดเส้นนะครับ ทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านบนด้วยนะครับ เราก็ต้องขีดจากด้านล่างขึ้นมานะครับ นี่ นะครับ เราจะได้เส้นออกมาทั้ง2อันนะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการนะ ผมจะแนะนำก็คือ ผมจะทำการซอยเส้นตรงนี้นะครับ ให้แบบเป็นเส้นถี่ๆเลยห่างกันประมาณสัก5มิลนะครับ อย่าเส้นละ5มิล5มิล5มิล นี่นะครับ เมื่อเราได้ทำการแบ่งเส้นแล้วนะครับ เราก็จะทำการแบ่งครึ่งความหนานะครับ ของตัวไม้เนี่ย อย่างอันนี้หนาประมาณ2นิ้วนะครับ ผมก็จะแบ่งที่ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ เราก็ขีดเส้นไป นี่นะครับ ตรงนี้1นิ้วนะครับ ประมาณนะ จากตรงนี้นะครับ วิธีการผมนะครับ จะใช้เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ โดยผมจะเอาเลื่อยวงเดือนเนี่ยนะครับ มาเซตขนาดความลึกใบนะครับ เซตฐานความลึกใบเนี่ยให้ ตัวเลื่อยวงเดือนนะครับ เท่ากับไอ้ตัว ตรงนี้เลยนะครับ ที่เรา ทำการวัดระยะ1นิ้วไว้นะครับ ตรงนี้นะไม่รู้เห็นไหมเนี่ยครับ นะครับ มันจะตรงเท่ากับ ความลึก1นิ้วพอดีนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเลื่อยวงเดือนเนี่ยครับ ไล่ตัดนะครับ ไล่ตัดตามแนวนี้ทุกเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับเมื่อเราใช้ตัวเลื่อยวงเดือนนะครับกินไปทุกเส้นแล้วนะครับ ก็พยายามกินให้มันตรงเส้นนะถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ของผมเนี่ยอาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะแต่หลักการก็คือประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นให้เราหาสิ่วนะครับสิ่วที่คมๆนะครับ ทำการนะครับงัดเลยนะครับ ไม้แต่ละอันนะครับที่เรากินไปนะครับ งัดอย่างนี้นะครับ เขาก็จะออกมาเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยนะครับ
ค่อยงัดไปนะครับไล่งัดจากฝั่งไหนก็ได้นะครับที่สะดวกนะ
มันก็จะได้ตามขนาดของเราเลยแล้วก็ทีนี้เราก็จะใช้สิ่วทำการเก็บนะครับ เก็บตำแหน่งที่มันเกินๆอยู่นะครับ คิวกับใช้สิ่วกับค้อนนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้นะครับทำการ ใช้สิ่วเนี่ยครับไล่เก็บไปแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวตะไบนะครับทำการขัดอีกทีนึงนะครับตะไบไม้ของเรานี่แหละนะครับ ขัดให้เรียบนะครับ นี่นะครับ หลังจากขัดไปแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะอาจจะมีรอยตะปูอะไรเก่าๆบ้างนะเพราะเราใช้ไม้เก่านะครับเป็นไม้พาเลทนะครับ แล้วก็เราก็ทำอีกอันนึงลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาจะมาประกบกันนะครับมันก็จะได้เป็น ไม้ที่ประกบกันที่แข็งแรงแล้วก็เป็น ไม้แค่หนึ่งความหนาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากเป็นการประกอบนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับเป็นงาน DIY นะครับแล้วก็เทคนิคที่ผมเอามาแนะนำนะครับหวังว่าจะเป็น ประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าโต๊ะหรือว่าเก้าอี้ตัวนี้ของผมเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนแล้วใช้งานได้หรือเปล่านะครับสวัสดีนะครับ